สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่าค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้า อากาศดีนะคะ แต่ตอนนี้ไปเก็บกระเทียมกันก่อนจ้าพี่น้องค่ะ พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่านะคะ นี่กำลังงามเลยจ้า เบิ่ง นี่ค่ะ ต้นเพิ่นนะคะกำลังจะออกดอกนำเด้พี่น้อง เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ กำลังสิออกดอกมะนอกมะแนก เก็บกระเทียมป่าค่ะพี่น้องจ้าเอาไปดองเนาะ ไปคั่นส้มพี่น้องมา เอามาเก็บกันเลยจ้า กลับกล่องให้พี่น้องไปเบิ่งเนาะ แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ขาวอวบปานยังนะคะ บ่ต้องย้านเพิ่นดับแนวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ฮะนะคะแห้งตัดแห้งหลายนะคะ แห้งออกหลาย สวยงามสวยงามพี่น้องค่ะ เทียมป่าสวย ย้อนว่าอยากให้ พี่น้องเห็นไกลๆนะคะ ฮากเพิ่นก็อยู่เลิกพอสมควรเลยพี่น้องค่ะ เป็นเงาเป็นเงานะคะ นี่เลยจ้ะ น้องเสียงน้ำก็สิดังเลยเด้อจ้ะ รถนั่งอยู่ริมน้ำนะคะ อันนี้น้ำไหลมาจากทางเหนือพี่น้อง ขาว ดอกเพิ่นนะคะนี่ ดอกกำลัง ผุดดินขึ้นมาจ้ะ ดอกก็กำลังผุดดิน แต่ยังมีหิมะนิดหน่อยนะคะ มีน้ำแข็ง แต่ตอนนี้แดดออกน้ำแข็งก็เริ่มละลายแน่แล้วจ้ะ พี่น้อง โอ้ ตัวนี้งามแฮงค่ะ งามแฮง กำลังงามเลยเด้อจ้ะ ส่ำนี้ เพราะว่าถ้าโดนกว่านี้นะคะ เพิ่นก็สิแก่นะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็สิแก่ พอเวลาเอาไปดองนะคะ ก็จะเหนียวค่ะพี่น้อง ก็จะเหนียวนะคะ อันนี้นี่โอเคเลยจ้ะ แต่รสมักกินนะคะ กระเทียมป่านี่ กินกับข้าวปุ้นน้ำยาพี่น้องจะแซ่บแซ่บ เข้ากันดีค่ะ แต่ว่ารสบ่ค่อยมักกินสดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ ลวกนะคะพี่น้อง ลวกเพิ่นนิดหน่อย เพิ่นสิหวานค่ะพี่น้อง แล้วก็กลิ่นเพิ่นสิบ่แฮงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดเก็บกระเทียมป่านะคะ ลองเอาไปลวกเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีพี่บางคนนะคะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเอาไปลวก ลวกกินสิแซ่บกว่าจ้ะพี่น้อง หวานจ่วยๆเลยจ้ะ แล้วก็กลิ่นเพิ่นสิบ่แฮงนะคะพี่น้องจ้า เพราะว่าเพิ่นก็เป็นกลิ่นกระเทียม คือกระเทียมบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็สิกลิ่นบ่แฮงปานกระเทียมบ้านเฮาปานใดนะคะ แต่ว่าพอเอาไปลวกแล้วนะคะ กลิ่นเพิ่นจะบ่หลายนะพี่น้อง กลิ่นสิบ่แฮงนะ เงานี่งามพี่น้องจ้ะ งามขนาด ยอดกำลังป่งก็งามงามนะคะ เอาไปลวก ลวกบ่ต้องลวกโดนนะคะพี่น้องจ้า ลวกแป๊บเดียวนะคะ ลวกแป๊บเดียว ลวกแล้วเอาขึ้นเลยนะจ๊ะพี่น้อง เอาลงน้ำฮ้อนเดือดๆจัดจ้ะ เดี๋ยวรสสิ ตอนรสลวกรสสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ งาม งามคักขนาดพี่น้อง อวบคัก งามงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมแฮงงามแฮงนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นต้นค่ะ ดอกเพิ่นนี่ผัดพี่น้องจ้ะ ผัดใส่หมูสับแซ่บแซ่บจ้ะ โอ้ย เบิ่งน้ำนี่ค่ะ น้ำก็ไหลแฮงๆ เดี๋ยวรถสิพาเอากระเทียมไปล้าง ได้แล้วพี่น้องจ้า ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้คั้นส้มเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดจ้าบาดนี้ ขอขอบคุณทุกๆ การติดตามรับฟังและรับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้า พบพ้อกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งว่าโรสจะเอากระเทียมป่าของโรสไปเฮ็ดเมนูอีหยังนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปซะก่อนจ้า สวัสดีค่ะ